อยากตีบวกอาวุธแต่ขี้เกียจฟาร์มแร่มานี่เลย วันนี้จะมาสอนฟาร์มแร่ตีบวกแบบขี้เกียจขั้นสุด แค่อยู่เฉยๆก็ได้ของ มาที่กิลด์นักผจญภัย คุยกับแคทเธอรีน และเลือกส่งออกสำรวจ เมืองที่แนะนำก็คือมอนสตัดกับลีเย่ เพราะสามารถฟาร์มแร่คริสตัลได้ สำรวจครบ 20 ชั่วโมงแล้วให้เรากดรับทั้งหมดตรงนี้ ก็จะได้ของรางวัลเป็นแร่ต่างๆ แบบนี้เลย สามารถกดออกสำรวจอีกครั้งได้เลยนะครับ แล้วก็รอเวลาไปอีก 20 ชั่วโมง อย่าลืมเลือกตัวละครที่ลดเวลาในการสำรวจหรือเพิ่มของรางวัลในการสำรวจด้วยนะ ได้รับแร่คริสตัลมาแล้วนะครับ สามารถมาคุยกับช่างตีแร่ได้เลย แล้วก็กดอยากสั่งทำของนะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น Mystical นะครับ สามารถ craft ตรงนี้ได้เลย รอเวลาในการสร้างนะครับ ก็สามารถกดรับแร่ที่ใช้ในการตีบวกอาวุธไปเลย แค่เข้าเกมวันละครั้งกดรับแล้วก็ส่งต่อง่ายเวอร์ ใครขี้เกียจขุดแร่เองลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ